ต.ตรวจบ้าน บริการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรค ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คอนโด ออฟฟิศ โรงงาน และสถานที่ปิดต่างๆ ฉีดพ่นด้วยเครื่อง ULV Sprayer กำลังเครื่อง 1,000 วัตต์ กระจายน้ำยาได้กว้าง 6-8 เมตร พ่นละอองฝอยที่มีอนุภาคขนาดเล็ก ทำให้การกระจายตัวของละอองน้ำยาสามารถแทรกซึมพื้นที่ได้อย่างครอบคลุม เราใช้น้ำยาฆ่าเชื้อชนิดเข้มข้นที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย ผ่านการรองรับมาตรฐานในระดับสากล มีผลวิจัยในการทดสอบประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรค แบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัสได้ถึง 99.99% ทั้งบนพื้นผิวและปนเปื้อนในอากาศ ด้วยเครื่องพ่นละอองที่ได้มาตรฐาน และน้ำยาฆ่าเชื้อระดับ High Level ฉีดพ่นฆ่าเชื้อบริเวณสัมผัส ลดปริมาณเชื้อก่อโรคในพื้นที่ เพื่อลดความเสี่ยง สร้างความมั่นใจ ความปลอดภัย ให้กับสถานที่ที่คุณอยู่ ติดต่อใช้บริการผ่านช่องทาง LINE Official Account หรือทัก Inbox เพจ ต.ตรวจบ้านได้เลยค่ะ